เมื่อมีการเปิดนำไส้อย่างเป็นทางการสำหรับรุดไฟล้าวจีนซึ่งระยะทำอิทแมนจะเปิดให้ไส้ภายในประเทศเท่านั้นก็คือจากนครหลวงจันทร์ถึงสถานีต่างๆของห้าแขวงซึ่งประกอบมี้ 1. แขวงอุดมไส้เมนสถานีเมืองไซ้สถานีน้ำโมกสถานีเมืองงา 2. แขวงหลวงน้ําท้าเมนสถานีนาเตยสถานีโบเตน 3. แขวงหลวงพะบางเมนสถานีหลวงพะบาง แขวงเวียงจันทร์เมนสถานีกาสีสถานีวังเวียงสถานีพูนโฮงและนครหลวงเวียงจันทร์แมนสถานีเวียงจันทร์และสถานีสิงท้าเวียงจันทร์ไปสำหรับผู้ที่ต้องการใช้บริการทางรถไฟลาวจีนตรงหูจักระเบียบสำคัญหกข้อโดยอิงตามเจ้งการของบริษัททางรถไฟลาวจีนจำกัดที่อ,อกในวันที่30พฤศจิกายน2 0 2 1ระเบียบหกข้อที่สำคัญมีทั้งข้อห้ามและข้อแนะนำเกี่ยวกับขึ้นลงรถไฟ เพื่อให้การบริการของทุกคนมีความปลอดภัยซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ข้อที่1ห,ห้ามพกพาสิ่งของมีคมหรือวัตถุอันตรายวัตถุที่ไวไฟมีผิดหรือกับมันตลังสีคือรถไฟอย่างเด็ดขาดข้อที่ 2. ผู้โดยสารต้องติดตามการประกาศเวลากวดปีกรุณาขึ้นรถไปก่อนลวงหน้าหรือล้อท่ายในสิน่งขีดเด่นความปลอดภัยถึงแทนขึ้นลงรถไฟข้อที่ 3. เวลาขึ้นลงรถไฟกรุณาเลี้ยนแถวเป็นระเบียบ ห้ามเบียดแย่กันให้ผู้โดยสารที่จะลงลงไปก่อนแล้วจึงยังขึ้นหลุดไฟห้ามโดดลงทางรถไฟห้ามเข้าไปในแนวทางรถไฟและอื่นๆที่เป็นอันตรายห้ามแล่นในเวลารถไฟยังบ่จอดหยุดนิง่งข้อที่4ห้ามยืนติดหรือตันประตูห้ามดึงหรือกดปุ่มสุขเสริญต่างๆที่อยู่เทิงขบวนรถไฟเซนปุ่มเบรกสุขเสริญปุ่มหยุดรถสุขเสริญและอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆบิดขาดข้อที่5 เกิดเหตุมีสภาพความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและขบวนรถไฟต้องฟังคำแนะนำจากพนักงานถึงรถไฟหักษากความเป็นระเบียบให้ดีบเฝ้าเอาเครื่องต้อง่วยเหลือผู้ที่ต้องการความ่วยเหลือเสน้นผู้เฒ่าเด็กน้อยคนป่วยคนพิการและคนถือพากรกรณีมีเหตุอันตรายกรุณาแจ้งให้พนักงานถึงขบวบาธธานัทราบทันทีและข้อที่หกในสถานการณ์สุกเสื่อมต้องออกจากตู้ขบวนรถไฟ